โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดกิจกรรมโครงการนิทรรศการวิชาการ Open House พลิกโฉมโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอิน ด้วยรูปแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step สร้างต้นแบบนวัตกรรมครู Best Practices สู่นวัตกรรมนักเรียนโดยมีนายชัยวัฒน์ คลังทรัพย์ ศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ อดีตกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา เป็นประธานผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมด้วยผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ
ให้เน้น GPAS 5 Step แต่ว่าคนไทยเข้าไม่ถึง กระบวนการมาก่อน ก็เลยสอนไปตามรายวิชา ทำให้เด็กไม่บรรลุตามเป้าหมายนะครับในชีวิตจริงของมนุษย์ ต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทั้งสถานที่ประเทศ ในอาณาบริเวณทั้งหลาย เพราะฉะนั้น Active Learning GPAS 5 Step จึงเรียน รู้ผ่านกระบวนการและหลักการเท่านั้น และสามารถนำกระบวนการและหลักการนี้ไปใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ทุกวิถีชีวิตของเด็ก และไปพัฒนาต่อเนื่องได้ อย่างไม่หยุดยั้ง และจะไม่มีวันลืมอีกต่อไป เหตุผล Active Learning GPAS 5 Step เรียนผ่านการคิด การประเมิน การปฏิบัติจริง เมื่อใดที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเรียนรู้ผ่าน3ส่วนนี้ ไม่ต้องท่องครับ มันจำได้เองโดยอัตโนมัติ เหมือนที่เรา ยกตัวอย่างว่ายน้ำเป็น ขี่จักรยานเป็น เราไม่เคยลืมอีกเลยครับและเราก็ไม่เคยท่องด้วย เห็นไหมหลักการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นเซนต์แอนโทนีได้ปรับรูปโฉมการเรียนรู้แบบนี้ ผมเชื่อว่า ประชาชนทุกคน อยากให้ลูกตนเองมีความรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้น นะฮะเขาจะหลั่งไหลมานะพึ่งพาโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย นะอย่างเต็มที่ นะตรงนี้ผมมั่นใจ และที่ผมไปมาทุกที่ในการนี้ รัฐบาลเอง <coughs> ในทุกสังกัด ทุกหน่วยงาน กำลังพัฒนาตัวนี้เป็นฐานเลย ของประเทศไทยครับ เพราะอีก3 ปีมันจะพลิกโฉมเลย แล้วเราจะพลิกกันไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ขอให้กำลังใจ ทั้งท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านผู้บริหารโรงเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกคนว่าที่เราเดินมาครั้งนี้ ถูกทาง นะฮะและตรงกับความต้องการของคนไทยของประเทศไทย นะโดยไม่ผิดเพี้ยนเลยครับนะฮะ ผมได้กำหนด คำกล่าวของนักการศึกษาของโลกมาให้หมด ตรงกับที่เรานำเสนอทุกประการ ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจนะฮะที่ส่งลูกมาเรียน กับอาจารย์คุณครู และโรงเรียนแห่งนี้นะครับอย่างมั่นใจ และลูกตัวเองจะมีแต่ความเก่งขึ้นเก่งขึ้นตลอดเวลา อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ นะอันนี้ขอให้คำกล่าวไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
การที่จะพลิกโฉมโรงเรียนนะครับพลิกโฉมนวัตกรรมสู่ครูสู่นักเรียนนะครับ Active Learning คงจะไม่เพียงพอแล้วนะครับ การกระบวนการคิดขั้นสูงอย่าง
GPAS
GPAS 5 Step เนี่ยครับที่โรงเรียนใน จังหวัด ครับผมจะกล่าวถึงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเฉพาะโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะครับที่ได้ นำมาปรับใช้ให้กับเพื่อให้สร้างนวัตกรรม ให้กับ สู่ถึงผู้เรียนโดยตรงนะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมทางศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนในทุกสังกัดนะครับที่จะนำ กระบวนการคิด ขั้นสูงนะครับในโลกในศตวรรษใหม่นี้นะนำไปปรับใช้ให้นักเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะการ Active Learning นะครับจริงๆ เราก็ใช้กระบวนการนี้มาค่อนข้างจะนานแล้วครับตอนนี้ถ้าเราได้ นวัตกรรมใหม่อย่าง
GPAS 5
GPAS 5 Steps ที่ทางพว.ได้คิดค้นกระบวนการคิดขั้นสูงนะครับผมว่าถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ที่จะ จากครูจากโรงเรียนสู่ครูจากครูสู่นักเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ ทางแล้วก็ต้องขอบคุณทางพว.นะครับขอบคุณทางประธานที่จะ ได้มีกระบวนการคิดนี้มาสู่คุณครูสู่นักเรียนทั่วประเทศนะครับต้องขอบคุณครับ
ก็เปลี่ยนแปลง ไปมากนะคะ จากที่แต่เดิมเนี่ยเราลองสำรวจดูนะคะ ก็คือเด็กอาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ ไม่ค่อยพูดในเรื่องของเนื้อหาหลักการอะไรเงี้ยยังสับสน ยังการนำแนวคิดหรือหลักการของรายวิชานั้นๆที่จะไปทำงานที่จะไปสร้างชิ้นงานอะไรต่างๆเนี่ยยังสับสนนะคะแต่เมื่อเราเอา GPAS 5 Step เข้ามาในแต่ละกระบวนการจริงอยู่ Active Learning เนี่ยอาจจะมีมานานแต่มัน Active Learning แบบไหนล่ะ เราก็เลยใช้ Active Learning ที่เป็น GPAS 5 Step ให้สอนให้เป็นไปตามลำดับผ่านหนังสือของคว.นะคะนักเรียนก็จะได้ฝึกปฏิบัติได้สรุปแนวคิดได้สรุปหลักการได้มีการนำเสนอสร้างความมั่นใจ สร้างการแสดงออกให้กับนักเรียนในหลายๆเวทีมันจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนอย่างที่เห็นได้ชัดแล้วก็มีการที่ นำความรู้หลักการของรายวิชาต่างๆนั้นเนี่ยมาบูรณาการและเอามาศึกษาเชิงลึกทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ที่รู้ว่านวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดแตกต่างจากของเดิมอยู่อะไรบ้างแล้วมาใส่แนวคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเข้าไปเนี่ยอย่างไรแล้วมันทำให้เกิดคุณค่าของนวัตกรรมตัวนี้ที่จะเอาไปเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศก็คือมันสามารถพัฒนาไปเป็นเศรษฐกิจเป็นรายได้อะไรต่อไปนะคะตรงนี้เราเห็นความ เปลี่ยนแปลงของนักเรียนได้ชัดเจน
ตั้งแต่2 ปีนี้ที่เราทำมานะครับทุกอย่างก็ดีขึ้นและเด็กก็รู้สึกสนใจมาสมัครเรียนเยอะขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นของพอนี่ถ้าได้ใช้อยู่2 ปีก็โอเคแล้วดี
ค่ะในส่วนของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะด้วยรูปแบบของ Active Learning นะคะตามกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step นะคะก็ได้ผลตอบรับดีนะคะด้วยในแต่ละภาคเรียนค่ะเราจะมีการจัดการเรียนการสอนโดยรูปแบบของ GPAS อยู่แล้วนะคะโดยใช้หนังสือของพวซึ่งเป็น แนวทางนะคะที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จตรงนี้จะมีกระบวนการที่มีสื่อมีแผนการสอนมีขั้นตอนการสอนเนี่ยให้คุณครูใช้เป็นแนวนะคะที่ใช้เป็นเหมือนตำราหรือคู่มือนะคะในการที่จัดการเรียนการสอนและในทุกเทอมเนี่ยเราจะมีในส่วนของนวัตกรรมนักเรียนด้วยและพิเศษนะคะในภาคเรียนนี้นะคะจะมี Best Practice ที่เกิดจากทางพวนะคะได้จัดนะคะกิจกรรมในการประกวดนะคะในส่วนของ Best Practice นะคะและทางโรงเรียนของเราเนี่ยเข้าร่วมในส่วนของกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแล้วเราก็นำมาสู่การพัฒนาคุณครูให้มีนวัตกรรมการสอนแบบต้นแบบที่เป็น Best Practice นะคะตรงนี้ก็จะมีนำเสนอในวันนี้ด้วยผลตอบรับในวันนี้นะคะท่านผู้ปกครองนะของโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะคะก็ให้ความสนใจและให้การยอมรับว่าโรงเรียนเซนต์แอนโทนีของเรานะคะมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงนะคะเกิดผลงานเกิดทักษะนะคะเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสร้างอนาคตดังนั้นทักษะต่างๆที่จำเป็นในอนาคตนะคะเราเตรียมพร้อมแล้วก็สร้างผู้เรียนนะคะให้เกิดสมรรถนะและทักษะที่สำคัญค่ะ